สวัสดีครับเพื่อน มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบ่อเลี้ยงปลาดุก เนี่ยครับ บ่อนี้ อยู่ข้างสวนฝรั่งแหละครับนี่ติดกัน เป็นบ่อของพี่ชายครับ อยู่ข้าง เพื่อนบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับเพื่อน มีอยู่ประมาณ5บ่อครับ บ่อนี้ที่ผมเคยคุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่าลงไป50,000ครับบ่อนี้ เป็นการเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ ที่ว่าคุยกับพี่เขาพี่เขาบอกว่าปีนึงก็ได้กำไรอยู่ประมาณ ล้านอยู่ครับ ปีละล้าน แกใช้ลูกปลาครับลูกปลาตัวเล็กมาก แทบมองไม่เห็นเลยครับ แกมาเพาะขยายเอา ซื้อประมาณ ลูกปลา200,000ตัวใช้เงิน10,000 บาท แล้วแกก็มาเพาะขยายครับ ขยายแยกลงบ่อ ส่วนมากอาหารหลักของบ่อนี้ก็เป็นพวกเศษไก่พวกกระดูกไก่ครับมาบด แล้วก็พวก เศษหมู แกไปรับมาจากโรงงานครับ ประหยัดต้นทุน ถ้าใช้แต่หัวอาหารแกบอกว่าไม่คุ้มครับ ใช้พวกเครื่องในไก่ไปหาซื้อตามโรงงาน แกบอกกิโลละ2 บาท นู่นครับกำลังบดอยู่ แต่คงยังไม่เข้าไปครับเพื่อน หมาดุครับ นั่นคนงานพี่เขากำลังบดกันอยู่ พี่วิน แกทำเป็นอาชีพเสริมครับหลักๆแกก็ขับรถส่งของ มาดูงานครับอนาคต ผมก็ว่าอยากจะเลี้ยงปลาแบบพี่เขาเนี่ยนะครับ ประหยัดต้นทุน ลดต้นทุน แกบอกว่าได้ครับ ก็เฉลี่ยว่าร้อยนึงได้ประมาณสัก60นะครับ ค่าอาหารประมาณ40ได้ 60% ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับกำไร พี่วินแกเลี้ยงแค่ปีละครั้งครับ แกบอกเอาแค่ปีละล้านพอ เป็นรายได้เสริม แกใช้พวกเศษไก่ พวกเศษอาหารไปซื้อร้านนะตามร้านอาหารตามสั่งเนี่ยครับเอาถังไปทิ้งไว้ให้เขา ปลาดุกมันเลี้ยงง่ายครับมันกินทุกอย่าง ขนาดน้ำยังเขียวเลยมันยังอยู่ได้ เป็น อาชีพที่เป็นนายตัวเองครับ ใช้เวลาให้ปลาประมาณสักวันละ3 ชั่วโมง ได้ปีละล้าน กำไรนะครับ หักต้นทุนแล้ว ถือว่าได้เลยครับ ผมก็อยากจะทำอาชีพแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ผมก็ติดที่ว่าไม่มีเวลา เดี๋ยวก็ไปทำงานแล้วครับเพื่อนๆเหลืออีกไม่กี่วัน กลับชายแดน ให้กี่กิโลเนี่ย
นะครับ
ให้กี่กิโล
ไอ ประมาณเกือบตันครับ
เอากับตันยังไงบ่อนี้นะ
ไม่ทุกบ่อ
อ๋อนึกบ่อ
บางวันก็ตันกว่า
กระดูกบดล้วนๆ
ใช่ครับ
โอ้ตัวใหญ่มากบ่อนี้
เดี๋ยวขอเที่ยงหน้าแบบนี้
อันนี้ลูกชายพี่วินนะ
ไอเป็นแฟนลูกสาว
อ๋อพี่ก็ว่าอยู่คล้ายๆว่าแกมีแต่ลูกสาวนะ <laughs> มาช่วยงานพ่อเฒ่า
ครับ
<laughs>